ตอนนี้เรากำลังขึ้นเดินไปที่เขาคิชกูฏนะคะ ที่เมืองราชคฤห์ค่ะ เส้นทางก็เดินสบายๆนะคะ ก็เป็น สำหรับท่านที่เดินไม่ไหวก็จะนั่งเฉลียงแบบนี้นะคะ
ความจริงพวกเขาก็ไม่ได้มี กำลังอะไรมากมายเวลานะ เพียงแต่ว่าเขา เกิดจากความเคยชินที่ทำบ่อยๆ
ที่เขาคิชกูฏค่ะ
อ้าวกลัวกลัวกลัว
นี่เป็นทาง ขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ อันนี้ก็ เราจะใกล้ถึงยอดเขา คิชกูฏแล้วนะคะ ก็จะมีธง มนต์ ธงธรรมจักรธงอะไร
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตัง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาคิชกูฏนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้านะคะ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย ปุญญาเกตังโลกัสสาติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติ
อันนี้ก็จะเป็น กุฏิพระพุทธเจ้านะคะ บนเขาคิชกูฏ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้านะคะ บนเขายอดเขาคิชกูฏนะคะ ที่เมืองราชคฤห์ นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบนเขาคิชกูฏนะคะ ตัวนี้คือกุฏิพระอานนท์นะคะ บนเขาคิชกูฏ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำของพระโมคคัลลานะนะคะ ในสมัยพุทธกาล ที่เขาคิชกูฏค่ะ